คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปสอนฝากเงินบาทแล้วก็ถอนเงินบาทนะครับสำหรับสมาชิกที่ยังไม่มีบัญชีของ Binance Thailand และ Binance Global นะครับก็ สมัคร ผ่านทางนี้ได้นะเพราะว่าจะได้รับส่วนลด 30% กับ 20% นะครับ Binance Thailand เนี่ยตามโค้ดนี้ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนะครับให้ดูท้ายลิงก์นะจะลงท้ายด้วย PL นะแล้วก็ UR โค้ดเนี้ยนะครับโค้ดนี้นะครับ ก็ถ้าลงท้ายนี้ก็จะได้รับส่วนลด 30% นะครับแล้วก็ Binance Global ได้รับส่วนลด 20% นะครับ แล้วก็ใครที่อยากเข้ามาร่วมกลุ่มนะครับกดคลิกเข้ามาได้เลยนะครับในกลุ่มมือใหม่หัดเทรดคริปโตนะมาพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็มีสมาชิก 3,000 กว่าคนนะ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้จะมาสอนนะครับการฝากเงินบาทนะครับ ด้านซ้ายจะเป็น PC นะครับด้านขวาจะเป็นแอปโทรศัพท์นะครับส่วนใหญ่ทุกคนก็จะเป็นแอปโทรศัพท์หมดเนาะแต่ในที่นี้ก็คืออยากให้เห็นทั้งสองหน้าว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ ให้คุณเข้ามาที่ แอปของBinance Thailand หน้านี้นะครับ แล้วก็ ด้านซ้ายเนี่ยถ้าเกิดคุณเข้า PC คุณก็จะเห็นหน้านี้นะครับให้คุณกดมาที่คำว่าฝากนะครับเพราะเราจะฝากเงินบาทนะครับเขาก็จะมี2ฝากก็คือฝากคริปโตตรงนี้ นะครับกับฝาก เงินบาทตรงนี้ฝากคริปโตถอนคริปโตเนี่ยเรามีคลิปอยู่แล้วนะครับก็เข้าไปดูได้นะในช่องนะครับก็จะมีคลิปที่ทำไว้สำหรับการฝากถอนคริปโตระหว่าง Binance Thailand กับ Binance Global นะ ไปดูได้นะครับ แล้วก็วันนี้จะมาฝากเงินบาทเราก็กดที่เงินบาทตรงนี้นะครับเขาก็จะถามว่าต้องการฝากเท่าไหร่นะครับส่วนด้าน ขวามือเนี่ยก็จะเป็นแอปตรงนี้นะครับให้คุณเข้ามาที่คำว่ากระเป๋านะครับมันจะมีกระเป๋าอยู่ด้านล่างตรงนี้เนี่ยกระเป๋าเนี่ยแล้วมันก็จะมีคำว่าให้ฝากนะครับ จากนั้นคุณกด ฝากเงินบาทนะ ถ้าอยากฝากคริปโตก็ไปดูคลิปนะครับในช่องมีนะครับคริปโตก็จะยากกว่านิดนึงนะครับฝากเงินบาทนะครับกดไปที่เงินบาทครับแล้วคุณก็ ใส่จำนวนเงินเห็นไหมหน้ามันก็จะคล้ายๆกันเห็นไหมเหมือนกันนะครับไม่ได้ยากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำในแอปดีกว่านะครับสมมติผมจะฝากสัก200 บาทนะครับ200 บาทแล้วกันนะครับคุณก็ใส่200นะครับกดไปที่คำว่าMobile Banking นะครับ เมื่อกดคำว่า Mobile Banking เสร็จแล้วเนี่ย ด้านล่างเนี่ยเขาจะมีให้กดคำว่ายืนยันนะครับ กดยืนยัน มันก็จะขึ้น ชื่อของคุณนะครับชื่อของคุณเนี่ยคิดว่าทุกคนจะขึ้นอยู่แล้วนะเพราะว่าตอนทุกคน KYC เนี่ย ทุกคนก็จะ KYC ชื่อของตัวเองนะครับยืนยันตัวตนนะครับส่วนธนาคารเนี่ย ให้เราเลือกนะครับเราจะใช้ธนาคารไหนสมมติแอดจะใช้กรุงไทยแล้วกัน นะครับ แล้วก็ให้คุณใส่ หมายเลข นะครับ เข้าไปนะครับก็ใส่เข้าไปครับ ไปนะครับ พอใส่เสร็จแล้วนะครับให้คุณกดยืนยัน ทีนี้พอกดยืนยันเสร็จปั๊บเนี่ย เขาก็จะ ขึ้นบอกนะครับว่า ชื่อบัญชีของคุณอะไรนะครับ ธนาคารเนี่ย เลขหมายอะไรนะครับชื่อธนาคารอะไรคือบอกรายละเอียดแหละนะครับจากนั้นคุณกดสร้าง QR code นะครับ QR code นะครับเขาก็จะสร้าง QR code ขึ้นมานะครับเมื่อสร้าง QR code ขึ้นมาเสร็จแล้วเนี่ยให้คุณกดบันทึกรูปนะครับ บันทึกรูปนะครับ กดดาวน์โหลดไว้ก็ได้นะครับ กดดาวน์โหลดไว้ก็ได้นะครับ เมื่อคุณกดดาวน์โหลดไว้แล้วนะครับ คุณก็ ใช้โค้ดนี้แหละเข้าไปในแอปธนาคารนะครับแล้วก็ไปโอนนะ นะครับ เขาก็จะบอกว่า คุณสามารถเนี่ยใช้ QR code นี้ได้ประมาณ1ชั่วโมง นะครับคุณก็ต้องโอนให้เสร็จภายใน1ชั่วโมงอ่ะเอาง่ายๆนะครับก็ไปโอนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะ เมื่อคุณฝากเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะมีข้อความนะครับเด้งข้างบนเนี่ยนะครับว่าคุณฝากเรียบร้อยแล้วแล้วก็คุณสามารถเข้ามาดูที่ประวัติการฝากตรงเนี้ยได้นะครับเพราะเขาจะบอกว่าคุณมีการฝากเนี่ย200 บาทsuccess แล้วนะครับทีนี้เรามาดูพอร์ตเรานะ กดย้อนกลับไปก่อนนะครับ มันก็จะมีเงินไทยบาท200เห็นไหมครับ คุณก็เอาไปซื้อเหรียญอะไรก็ได้นะครับที่มันมีคู่ไทยบาทนะครับที่นี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นการเสร็จแล้วในการฝากนะครับเงินของคุณจะอยู่ในหมวด spot นะอยู่คำว่าไทยบาทเนี่ยนะครับ200นะครับส่วนคุณจะไปซื้ออะไรเนี่ยไม่ยากนะครับเข้าไปที่คำว่าตลาดด้านล่างเนี่ยนะครับ ตรงนี้จะเป็น รายการโปรดนะสามารถตั้งได้นะครับเป็น USDT นะครับส่วนด้านขวาเนี่ยก็จะเป็น spot นะครับ spot เนี่ยคุณสามารถเอาเงินบาทเนี่ยไปซื้อ USDT ก่อนก็ได้เนี่ยตรงเนี้ยนะครับไปซื้อ USDT ก่อนนะครับจากนั้นเนี่ยคุณก็ได้ USDT มาคุณก็ไปเทรดคู่ USDT กับเหรียญอื่นๆนะ ซึ่งมันมีหลายเหรียญนะครับในนี้นะครับคุณสามารถไปซื้อขายได้เยอะแยะนะครับ เนี่ยมีหลายเหรียญนะครับที่เป็นคู่ USDT เนี่ยคู่ไทยบาทก็มีเห็นไหมครับแล้วแต่ว่าเราจะเทรดคู่ไหนนะครับ ทีนี้เดี๋ยว จะมาสอนการถอนนะครับวันนี้จะมาสอนฝากกับถอนนะครับ ให้คุณเข้ามาที่คำว่ากระเป๋าเงินนะครับกระเป๋าเงินตรงนี้นะครับ แล้วก็กดไปที่คำว่าถอนตรงนี้นะครับ กดไปที่คำว่าถอนนะครับ เราจะถอนเงินบาทนะ ถอนเงินบาทนะครับ เนี่ยเรามี200นะครับ เรามี200แล้วก็กดถอนนะครับ200 บาท นะครับถอนหมดเลย นะครับ แล้วก็ mobile กดคำว่า mobile banking นะครับ กดยืนยันตรงนี้ จากนั้นเขาก็จะถามว่า ให้คุณเลือกธนาคารเนาะ ก็ ธนาคารเขาก็จะขึ้นมาให้เลยนะไอตอนที่คุณฝากอ่ะเขาก็จะเหมือนเซฟไว้ให้นะครับ หรือถ้าคุณจะใช้ธนาคารอื่นคุณก็กดรูปบวกตรงนี้นะครับใช้ธนาคารอื่นแล้ว ก็ใส่ธนาคารไปก็แค่นั้นเองนะครับแล้วก็กดคำว่ายืนยันตรงนี้ นะครับจากนั้นเขาก็จะบอกข้อมูลนะครับว่าคุณถอนเท่านี้เท่านี้เท่านี้ประเด็นก็คือค่าธรรมเนียมมัน20 บาทนะครับงั้นคุณอย่าถอนบ่อยๆนะคุณโดน20 บาทอย่างคลิปเนี้ยก็โดนไป20 บาทนะครับฝาก200นะครับยังไม่ได้ทำอะไรเลยถอนออกมาได้180 บาท นะฮะก็กดยืนยันนะครับ กดแล้วก็กดยืนยันอีกรอบหนึ่งนะครับ จากนั้นเนี่ยเขาก็จะให้คุณใส่รหัส เยอะแยะเลยแล้วแต่ว่าคุณจะตั้งอะไรไว้นะครับถ้าคุณตั้งไว้เยอะคุณก็จะใส่เยอะนิดนึงแต่ว่ามันก็จะปลอดภัย นะครับเบื้องต้นคือให้กดรับรหัสนะครับรับรหัสนะครับ กดรับรหัสเลยนะ เมื่อคุณใส่ครบแล้วเนี่ยให้คุณกดตกลงนะครับ ระบบก็จะขึ้นประมวลผลแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเงินก็จะเข้าบัญชีคุณนะ กดดูประวัติได้นะ แล้วก็มาดูที่ตรงนี้มันก็จะอยู่ใน ขั้นตอนกระบวนการในการที่เขาจะโอนมาให้นะ ก็ใช้เวลาไม่นาน เดี๋ยวเงินก็จะเข้ากระเป๋าละนะครับ หลังจากรอแป๊บหนึ่งนะครับประมาณสัก 1-2 นาทีนะก็ เงินเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่จะเข้า180 บาทเนาะแต่บันทึกการถอนเนี่ยจะบันทึกการถอนว่าเราถอน200นะครับยังไม่ได้หัก ค่าธรรมเนียม20 บาทการถอนนะครับก็จะขึ้น success แบบนี้นะครับแล้วก็ไปเช็คในบัญชีก็เข้าเรียบร้อยนะครับก็ถือว่าฝากถอนก็ ไม่ได้ช้านะก็ประมาณ 1-2 นาทีเนี่ยก็เข้าแล้วนะครับแล้วก็มีข้อความแจ้งเตือนด้วยนะครับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับมือใหม่ที่ยังไม่เคยเทรดคริปโตนะครับและเพิ่งเข้ามาแล้วพยายามมาหาความรู้นะครับกลุ่มเราเนี่ยก็จะมีกลุ่ม Line Open Chat นะครับสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ในกลุ่มนะครับ คลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ